อ่านี่เหลืองอลามแล้ว เป็นยังนี่ ข้าวจี้ทาไข่ที่พี่น้อง สอง
โลละสองร้อยพูละสองร้อย
พูละสองร้อยเลยทีนี้นะ ก็กะว่ามันจะแน่นอยู่เบิ่งแล้ว
พูเดียวนะเนี่ยสองร้อย
อืมแต่บ้านแต่เมืองเพิ่นพากินนี่แล้วเฮ็ดจังได๋ ต้องได้กินเห็นเขากินก็อยากกินนำนี่
ของแพง
โอเคอยู่ แต่ว่ามันหวานจนจะออกขมว่ะ ชัดไหมนะ
ฉันมา แกจัด คำแรกดิ ยังกรอบอยู่เหรอ
กรอบอยู่แต่ข้างในรู้สึกว่ามันจะนั่นแหละ มามามาพี่น้องมากินทุเรียน กินไปก็จมไป ทุเรียนยามไปกินไปแล้วทั้งหวานทั้งขมมาเนี่ย แม้แต่กินทุเรียนก็ยังขมพี่น้อง เท่าแล้วบ่ กลัวมันจะนั่น กลัวมันอ่อนแล้ว แต่ข้างหลังมันแน่นอยู่
กรอบนอกนุ่มในไงชื่อมันก็บอกกรอบนอกนุ่มใน
หวานจนขมจนออกขมๆเนี่ย ทุเรียนอะไรมีรสขมด้วย ผู้เฒ่ามักกินของขมกับหวานนะครับ
มันหวานเกินเหรอ
แบบก้อยขมต้มอะไรก็ยังใครเนาะอันนี้ทุเรียนของหวานๆแท้ๆมันยังมาขมอยู่พี่น้องเลย
หวานจนกลายเป็นขม
สนุกจมแล้วมันกินไปจมไปพร้อมแล้วครับเอ้า เหมือนจะออกดำๆ ขมเพราะมันออก สีแร่ๆ
อืม
มันแร่เลยขมเนาะ
อืม
ขมปีเลย ออกรสขมอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
มันออกขม หวานผสมขม
หรือว่าเธอไม่เคยกินแบบ ตัวมันหวาน เคยกินแต่แบบกรอบ พอกินหวานก็เลยเป็นรสขมเหรอ
ปลูกเองไม่ได้นะครับ ต้องซื้อเขากินนี่แหละ เมื่อไรมีที่เดี๋ยวจะปลูกกินให้น้ำใจเลยเนาะทุเรียนเนี่ยมันปลูกยากแต่บ่ สีพวกนี้ ออกสีซ้ำๆมันจะออกออกขม
ชัดๆเลย
เห็นชัดไหมตัวมัน ตัวมันน่าจะพาขมนะออกตัวซ้ำๆออกซ้ำๆดำๆแต่กรอบอยู่แต่ทำไมมันออกรส มีรสแบบหวานผสมขม หวานมากจนกลายเป็นขมก่อนโบราณเขาว่า แม้แต่กัดกันเนี่ย แค่ก็ยังแทบแทบนะ
หรือว่าเขาเอามาบ่มเอาบ่
สงสัย
มันก็เลยแบบ
มันไม่ได้สุกคาต้นสุกแบบ
หมด อืม
ฝานหัวบ่ม
อืม มาบังคับให้มันสุกอ่ะ
อืมน่าจะเป็นอย่างนั้น
มันก็เลยสุกไม่เท่ากัน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ตั้งแต่กินมาไม่อร่อยใช่ไหมตัวนี้
ขมขมขม
อืม มันไม่หอมนัวมาก่อนไหม
อืม บางลูกมันจะหวานแบบตรงนี้มันผสมขม ขอบคุณครับพี่น้องครับที่มาติดตามรับชม แล้วก็มาให้กำลังใจครับมาเด้อมาเด้อครับทุเรียนขม นะครับ ขอบคุณอีกทีหนึ่งครับอย่าลืมติดตามครับคลิปต่อๆไปด้วยครับ
ก้อยขมต้มอร่อย
มีอะไรดีๆก็จะนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
ไปสองร้อยบาท
แป๊บเดียว เมียนมันเรียบร้อยกินไปจมไป
อืม
บอกเลยว่าขมขม
แต่ก็จนหมด ขมนี้สองร้อยบาท เพราะกิโลละสองร้อยบาท
ขมเป็นยา
หนึ่งพูสองร้อยบาท
นี่คือขมเป็นยา เอาสักขมปีเลย เคยกินบ่พี่น้องทำไมมันขมแต่ทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนใต้ร้อยแปดสิบกิโลละร้อยแปดสิบ ทุเรียนระยอง ยังอยู่ที่โลละสองร้อยอืม
ทุเรียนภูพาน ไม่พอกิน
รออีก อืมรออีกห้าปี
เนี่ย แย่งกันกินทุเรียนภูพาน ไม่พอ สวนละสองสามลูก
อืม
แย่งกันซื้อ